เอาเลย
สวัสดีครับ
ผมชื่อนายชิรวัฒน์ชาวพุ่มพงศ์ครับ
ผมนายวรินทร์นนทธัญญาครับ
ดิฉันนางสาวพศิกาชุมนาวค่ะ
ผมนายเทวัฒน์หนวลจันทร์ครับ
ผมนายนามชัยชูยามครับ
ผมนายอภิพงษ์ชาภาครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องนิทานเวตาลครับ
ที่มามีที่มามาจากหนังสือสังกฤตเรื่องเวตาลปัญจวิสติ แปลว่านิทาน25เรื่องของเวตาลครับ
ผู้แต่งนะครับพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ครับ
ลักษณะคำประพันธ์เป็นร้อยแก้ว โดยการนำทำนองของฝรั่งมาปรับใช้กับสำนวนไทย เรียกว่านมสครับ
เรื่องย่อนะครับพระเจ้า มังกรมาพิสัญญาว่าจะนำตัวเวตาลมาให้โยคีสังคีสิง ในระหว่างเดินทางเวตาลจะเล่านิทานปริศนาให้พระองค์ตอบ หากพระองค์ตอบได้มันจะกลับไปอยู่ที่ต้นอโศกทำให้พระองค์ต้องกลับไปจับมันใหม่ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น 24 ครั้ง และในครั้งที่ 25 พระธรรมภวัตเตือนพระองค์ไม่ให้ตัดอะไร พระองค์จึงรอดพ้นจากการถูกทำร้ายครับ
บทวิเคราะห์นะคะนิทานเวตาลเป็นวรรณกรรมเชิงปรัชญาที่ท้าทายความคิดของผู้อ่านในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม และการปกครอง
ข้อคิดนะครับ สติปัญญาและความรอบคอบสำคัญเท่ากำลัง บางครั้งการนิ่งเงียบคือคำตอบที่ดีที่สุด ขอจบความบรรยายไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ